สบายดีพี่น้อง
สบายดี สบายดี FC ทุกคน วันนี้สาวจ่อยมาอีกแล้วนะ สาวจ่อยมาเล่นน้ำมัน กินตำบักหุ่งสู่กันกิน
อากาศหนาวหนาว หนาวแฮง
อันมีสาวจ่อยต้องมีตำบักหุ่ง ตำเฮ้ยมะกอกกับบ่มี
เนาะ
มะนาวกับบ่มีมีแต่มะขามกับมะเล่น ตำแบบโบราณนะใส่มะขามมะเล่น
เออหัวครับบ่ห้ามแล้วคำบ่มีเนาะ
เฮาบ่มีเนาะ
อืม ในเฮือนน่ะตั้งใส่มะขาม มะนาว นั่นแซ่บ ถ้าหนูเฮือนตำบ่หลายๆ กินผู้เดียวเด้อมีไผกินนำ
อืม กินผู้เดียวมันบ่แซ่บเลย
นั่นแหละ บ่แซ่บแต่ว่ามันหาคนแบบว่าหาคนยากพี่น้องมากินนำกันนะ
หาคนยาก
ถ้าคนมาซุ่มกันสนับตำลาย
เอิ้นแม่น้องปีใหม่มากินน้ำ
มาค้าไปไสล่ะ
นั่งเขาสิไปซุ้มดอกมะพริกได้ไหม
เออ
เมื่อนี้สาวเขาสิไปทำงาน
ซ้ำดอกพริกเนาะ
ผสมดอกมะพริก
ลาคนแรกไปไทยนี่
แม่น
เขาก็อยากไปอยู่แต่ว่าบ่มีไผยืมยาย
อืม
ไปลองเบิ่งพี่น้องแต่เฮ็ดบ่เป็นดอก ไปแล้วเขาสิสอนเนาะเขาสอน ให้3มื้อ
สอนสามมื้อ
เออสอน3มื้อเขาก็ อย่าบอกมัน แต่เฮ็ดแห้งแล้วเขาก็หายหัวแล้วนะ พอไอ้เฮ็ด
เอ อเนี่ยน่ะบอกเลย
มันก็มีตัวซ้ำแล้วตัวผู้ตัวแม่ซ้ำกัน
อืม
ดอกพริกพี่น้อง
โอ้ดอกมะพริกก็มีตัวผู้ตัวแม่บ่เฮ้ย
เออตัวผู้ตัวแม่ซ้ำกันเด้อ
อืม
แต่ถ้าคนมันฮักเขาก็ด่าหัวอีก พี่เขาก็บ่ผ่านพี่เขาก็ บ่เป็นหมากเลยพี่น้องบ่เป็นดอกเลย
เออเขาเล่าให้ฟังบ่เฮ้ย
อือ
โตบ่ทันเคยไปเขาเล่าให้ฟัง
บ่เคยไป เขาว่าให้ฟัง
อืม
แต่น้อง เคยไปแล้ว
อืมน้องต้องเคยไป
เออ3-4เทื่อเคยไป
อืม
ถ้าไผบ่เคยเห็น บ่เป็นน่ะก็ต้องบ่ต้องสอนพี่น้อง
อืม
อยากลองเบิ่งเขาก็ได้ เขาก็ม่วนอยู่เขาว่าเขาลองพริกนะง่ายๆครับ
อืม อืม
อืม ใครนะตื่นมาเป็นลม อืม เออพาคือว่าเอาน้องหนูมาลิ้นนะ
น้องหนึ่งบ่
ว่าเป็นคือหยัง น้องนาง
ไปไหนเด้สิมากินนำ
เออ
ไปไหนสิกินน้ำป้าช่วย
ไปห้องน้ำ
ไปสิกินตำบักลุงน้ำป้านี่
ห้องน้ำเด้อ
สิได้ตำ
ก็หากันเราของเฮียพี่น้อง จะง่วงเลย
ตำเบิดเลยเนาะเฮ้ย
โอ้ อืม
เออ
11:45 นาที
จะกินเบิด ฮะ เออป้าสิตำเบิดนี่ซะ
เออเออ เออเออ
ลงไปตำก่อนป้าอยากน้ำลายแตกจุกจุกอยู่
เออ
มามาพี่น้องได้เวลากิน
มามาไปน้อยกินข้าวนำกันเด้อตำหุ่งเด้อจ้า แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อ
ตำโบราณ
มา พี่ว่าเข้าพี่ว่า
ตำโบราณบ่
เธอมาค้างว่ามาเว้น
สบายดีพี่น้อง
โอ้แต่ครับ อ่าบาง
อย่าไปอีกละ
มาเองสิ มามามา
ดำพี่น้อง
มาจาน
แว่นตาทำนังจ่อยอยู่ฮะ
ค่อยบ่ฮู้เด้อค่ะ
พูดแล้วก็ยาก
ทานหนูก็ทำเจ้านะจ้า
มามา โอ้ย
มามา
เอานั่ง เอางัดขึ้นเบิดเลย
ตำโบราณว่าท่านมาได้ที่เลยจานเลยมาปลุกไปกิน
เนื้อข้าวทันที
ตำโบราณ
ปับ
เออ
ตำโบราณบ่มีหมักนาว
แซ่บแซ่บพี่น้องเด้อ คือหามา
เทียบแต่บ่มีหมักกอก
เฮ้ยเข่าเฮ้ย
เนาะ
ได้ที่เลยเต็ง
มาเหรอ
โอ้ยนั่งลงแต่ทอดเนี่ยพ่อเอ้ย มึงดูคนบ่คือบ้านคือเมืองพี่น้องเอ้ย
คนเปล่า
ใช่หรือเปล่า
มามาแล้วแม่มึงเด้อ
คนบ่คือบ้านคือเมืองเบิ่งเอา มาแล้วก็ยืนใส่เลย
สบายดีป่ะแม่พี่น้อง
ไปนำกันบ่
ข้าวแล่น
ลูกตัวละ
จากในแค่เด้อ
จ้า
กินแล้วก็จะข้าวแล่น
มา
พาไปไหน
เข้าปักซองก่อน
มาไม่ละ
ตอกรถ
พี่เข้ามาพี่เราเข้ามาพี่
ยึด ร้านกับตากแดดอยู่
พี่น้องพี่ พี่เข้ามาพี่เข้าพี่
มา
พี่น้องพี่
ทำบังหน้าติดแต่จักช่องสินั่นน่ะที่ติดตึงเกือบเลย
เด้อเด้อ
เอาเอา
มาเข้าเด้อมา
โอ้ยตั้งที่เขาพิษบอลนั่น หมด
โอ้มันนี่ก็จะมาเหมือน
หลานสาว กินเขาแล้วก็ไปโรงเรียนบ่ลูก
เออ
ทำลูกพระแพทย์ คือไปเอาบุญนะเว้ย โอ้ลืมเอาหมากกระทินมาใส่
ไม่มี
ห่อยังอันนี้
ห่อชม
ห่อยังลูก
นุ่งไปจ้า
พับเย็นยาลินบักบานเขาจะพับนะ
ยังเด็กหมักบานอยู่ หลานสาวเขา
ไม่ เดี๋ยวดูเว้ยมันกันแน่ๆแหละ ลองดูคือกัน
น้ำซ่า
ไปรีดน้ำกันนั่น ปัดเด็กน้อยเลยนะสุเปิดสองคน
แม่ปีใหม่มาเด้อมาเด้อ กินน่ะนะทางนี้ซ้ำตกมวยล่ะ จะกินบ่ ล้างเอาคืออ่าน
มาเด้อหักลงมือเด้อ
เจอเก็บ
คือบ่ตั้งจานคือบ่มาตั้งกินโลด
ใส่ก็ได้จะหักวะ
เออ แบบตั้งน้ำเราเป็นได
ใบทิ้งกับบ่ได้เก็บ เอ้ยจะแม่นเห็ดเด้ ดึงเอามากินรถแถวข้างแถวแอวนี่ ไปทำป้านวลหลาย
มันจะน่ากินพอไหมพี่น้องเอ้ย ข้าวเด้อ ผักบุ้งก็มี ผักเต็มสิพกก็
ย่อเป็นทางมากนะ
จานเอ้ยเก็บเอามาดีๆหน่อยนะ
หมูอยากน้ำแล้วเด้อเห็ดนั่นน่ะ
เด้หมูอยากน้ำเลยได้เห็นกันน่ะ
กินได้อยู่คนเดียวเด้อบ่ละ
ถ้าอยู่นอกมาบอกเขาแม่นมาเขาเลยเว้นแล้ว
มาบ่ได้เขา
มาบ่มาบ่จัก
จนแม่นเห็ด
หิวข้าวแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งก็แซ่บ ก็จะกินร้านแบบ ญาติลูกร้านบ่อิ่มเลยนี่
ว่าคือ
เต็มกี่เพื่อนนะอาจารย์
นะ
อย่าแล้วลูกอ่ะ ก็อย่าไว้ครับ
ไม่เอาเท่าไหร่
ไปสวดแกงมาใหม่อีกบ่
ไม่ใช่
จะได้หมากกระทินว่าสิ อาเซียนเสร็จอมอจ่อยมาซุ่มกัน
มาซอยออกมาเลยเธอหนึ่ง หากำลังผัก
หมากกระทินเอาเมื่อ
เมื่อเฮือนหลังน่ะ
แพงบ่ได้แกะไว้โอ้ยเสียดายแต่จ่อยกินหน่อย ไปหมัดปากตรงไว้ไปเปิดเบิ่งน้ำปื้อๆ มันอบ ตำบักหุ่งซุ่มนะเฮ้ยว่ะ ไปโทรหา
มันก็ได้ที่แล้ว มาก็ได้เป๊ะเลย มันก็ได้เวลากินเลยแล้วมาปรับเวลากิน
มันไปเห็ดนี่เวลาบุพ่อหน่อย
โอเค
ของสิไปแหละ
มาก่อนมาเลย
บ่เฮ้ยเอ็มเมื่อนี่ก็ไปเลยเอ็ม
คนสิไป
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
หน่อย
มากินข้าว
คือทุกสบายดีแท้เป็นอะไรหลงสาวบ่
ไปมา ไปก่อน เรือไปอ่ะไป เรือไปเหรอ
อิ่มแล้ว
ขอบใจ
อะไรบ้าง
มัน
มัน
กินให้
ก็อิ่มไว้
กินหรอก
มันอิ่มเด้อหยัดไป
ให้จาน
มันกินอิ่มเด้อ
หยัดไป
แค่นะจาน
กินอิ่มเด้อ
ไปจะคนก็นั่งลั่นบ่ได้ไปบ่
สี่ บ่
แต่แม่โทรว่าสิให้ไปนำเขานั่งเขาบ่
เดี๋ยวนะเราบ่
ไปซ้ำ
เราก็ เราบ่ได้บอกเลยจ้ะ
อืม
เราบ่เคยบอกนะมันจะเสีย
ยังก็คิดซื่อๆเนาะ
เอาเอง
ล้างมืออยู่บ่น้อง จกตาจนคือสิขาด
โอ้ยเหี้ยลงไปแล้วลงน้ำ
บ่เหี่ยเลย นี่ก็ได้
เออแล้วเขาจับบ่ได้
ขอยังหลับ หลับยังบ่มา
นั่งตำเส้นข้าวเปียกแซ่บแล้วมึงกินอยู่ข้าวเปียกเส้น
โอ้ยมาเว้ย
เอาเส้นเพิ่นน่ะกินน่ะ
เดี๋ยวพี่น้องมาเด้อ
แซ่บดีเด้อพี่น้องสำสุกมวย
เดี๋ยว
บุบบับบุบบับ
แบบว่า ป้าเม้าก็สมอยากเลย มันอยากมื้อนี้น้ำลายแตกอยู่จวกๆ อยากตำบักหุ่ง เอาพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ยาวละคลิปกะ
ไปเด้อพี่น้อง
จบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ บ๊ายบาย
ไปเด้อจ้า